โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 43/2563 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 เวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมอาคารคอซิมบี้ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายแพทย์พัลลภ เทพวงศ์หัวหน้ากลุ่มการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและนางสาวกุลดา เปรมจิต พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 43/2563 โดยมีนายพิเชษฐ์ ปณพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่ปลัดจังหวัดเป็นประธานในการประชุมซึ่งในการประชุมได้กล่าวถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จังหวัดภูเก็ตรายงานผลการดำเนินการ Quarantine ด้านการควบคุมและป้องกันโรคในกลุ่มผู้เดินทางมาจากต่างประเทศณโรงแรมรีเซนต้าสวนหลวงและสรุปผลการประเมินทางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดภูเก็ตระยะที่ 5 ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 8-14 กรกฎาคม 2563 พร้อมขยายระยะเวลาเช่าโรงแรมรีเซนต้าเพื่อเป็นสถานที่กักกันผู้เดินทางมาจากต่างประเทศแผนการขอเดินทางกลับประเทศไทยผ่านช่องทางท่าเรือจังหวัดภูเก็ต